เธอช่วยอธิบายรายละเอียดให้หน่อยได้ไหมคุณที่ปรึกษา เข้าใจแล้ว ไอชา อลิสแทร์ ที่ปรึกษาของคาน่ากลิ่นเจ้านี่คล้ายกับมนุษย์เลย ก็จริง แต่คงไม่น่าเป็นไปได้ที่เซซิเลียจะพามนุษย์เข้ามาที่นี่ ใช่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว แน่นอนว่าต้องไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้ว เจ้าดูไม่ได้เลยนะ เบลเฟกอร์ หนึ่งในกองกำลังหลักของจอมมารแห่งราคะ กำลังเข้าข้าง ยกยอให้กับเด็กใหม่นะ อย่าพูดมากเลยนะ ข้าไม่ได้ละอายที่จะยอมรับเรื่องนี้ แต่ว่าเขาแข็งแกร่งมากแน่นอน และข้าขอรับรองเลยล่ะ แต่ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว นั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเราได้ชัยชนะ ด้วยนามของข้าแมมมอน ผู้ดูแลปราสาทจอมมาร ข้าสามารถรู้ได้หากพวกเจ้าโกหก เอาละ ตอนนี้ข้าขอฟังแผนของพวกเจ้าหน่อยแล้วกัน ดูเหมือนจะเป็นพวกที่ชอบคาดคั้นผู้อื่นให้จนมุม คิดว่าคนแบบนี้จะมีแค่กับมนุษย์ซะอีก ไม่คิดว่าจะมีปีศาจนิสัยแบบนี้อยู่ในโลกเหมือนกัน นี่จะต้องสนุกมากแน่นอน ใช่แล้ว สำหรับเจ้านายและลูกน้องนั้น ความสัมพันธ์พวกเขานั้นดูใกล้ชิดกันมาก และตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องผ่าน meeting นี้ไปให้ได้ เอาล่ะ งั้นมาดูรูปแบบการทำงานของ dungeon สุสานนิรันดร์กันก่อนก็แล้วกัน รูปแบบการทำงานอะไรนะ ฮ่าฮ่า dungeon นี่มันโคตรง่ายเลย ฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้อุปกรณ์เวทมนต์และโกมากขนาดนี้จากที่นี่นะเนี่ย ใช่แล้ว แต่ฉันคิดว่าเราเข้ามาลึกเกินไปแล้วล่ะ พวกเราถอยกันก่อนเถอะ ฉันคิดว่ายังลุยต่อไหวนิดหน่อย ฉันว่าเราไปทำให้มันจบๆ แล้วรีบออกกันเถอะ โอ้ นั่นประตู นี่คงจะเป็นห้องสุดท้ายต้องคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน <laughs> ฮิฮิไปกันเถอะ อย่า แปลกมากไหนล่ะศัตรู หรือว่าแมวนี่คือ monster ไม่เอาน่า นายคงไม่คิดว่าแมวนี่คือ monster จริงๆใช่ไหม แค่เพราะห้องมันดูโล่งๆ ไม่ได้แปลว่ามันจะปลอดภัย ใครจะไปรู้หรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ฉันรู้แล้วเอาน่า โทษทีที่ทำให้กลัวนะเจ้าแมวน้อย ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เมียว อ่า เจ้าเด็กนิสัยเสีย ช่างเป็นมิตรอะไรเยี่ยงนี้ เจ้าแมวน่ารัก อ่า ช่างน่าชัง ฮะ เวนเอ้ย เวสเน เฮ้ ได้สติสักทีถือวะ เจ้าแมว น่ารัก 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 ฮิฮิฮิไอ้เวนเอ้ย ฉันจัดการคนเดียวก็ได้วะ หยุดเลยนะ อย่ารีอาจทำร้ายแมวพวกนี้ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ อา ว้าว ดูจำนวนพลังเวทที่ขโมยออกมาได้นั่นสิ เอาละขั้นตอนต่อไป เก็บสมบัติกลับคืนมา ลบความทรงจำ โปรดกลับมาอีกครั้งเมื่อมีโอกาส เอ่อ จะเริ่มอธิบายต่อเลยนะ ก่อนหน้านี้นั้นทางเราได้ให้ทรัพย์สมบัติและโกไปก่อน เพื่อให้เหล่านักผจญภัยทั้งหลายตายใจ และเพื่อให้ทุกคนกระจายข่าวว่าที่นี่นั้นคุ้มค่าแก่การมาเยือน ด้วยการใช้ monster ที่อ่อนแอหลอกตา เช่นซอมบี้ โครงกระดูก และวิญญาณที่มีค่าใช้จ่ายน้อยมาก และเมื่อจัดการพวกนักผจญภัยได้ จะไม่ถูกฆ่า แต่จะถูกดูดพลังเวท และริบทรัพย์สมบัติแทน พวกวิญญาณนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงความทรงจำมนุษย์ได้ และพวกเขายังสามารถสิงสู่ได้อีกด้วย พวกนักผจญภัยระดับสูงๆอาจต้านทานได้บ้าง แต่ว่ายังไงถ้าโดนเวทมนต์เสน่ห์จำนวนมากขนาดนี้เข้าไป ก็คงสติไม่อยู่แน่นอน หลังจากที่พวกเขาโดนพวกแมวจัดการ และพวกเขาจะโดนลบความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเรานั้นสามารถลบและทำซ้ำไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโจมตีสวนกลับ นั่นก็หมายความว่าพวกเราสามารถดูดพลังเวทจากพวกเขาได้เรื่อยๆ แผนนี่มันโคตรชั่วร้ายเลยนี่หว่า นั่นก็หมายความว่าพวกเราสามารถดูดพลังเวทจากพวกเขาได้เรื่อยๆ และเรื่อยๆ พวกเราทำซ้ำๆแบบนั้น พวกมันจะไม่สงสัยเอาหรือไง หากปราศจากความจำ พวกนักผจญภัยเหล่านั้นจะไม่มีทางคิดออกว่าทำให้พวกเขาสูญเสียอะไรบางอย่างไป เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะ นี่คืออย่างเดียวที่พวกเขาจะคิด มันก็เหมือนกับคาสิโน คุณอาจจะชนะบ้าง เสียบ้าง แต่ถ้าหากมีครั้งหนึ่งที่คุณชนะเรื่อยๆติดต่อกัน เมื่อครั้งหนึ่งคุณเคยได้สัมผัสความรู้สึกนั้น คุณก็จะเริ่มเสพติดมัน และมันจะเป็นการยากที่จะเลิกได้ ทั้งหมดนี่ก็คือการจัดการกับจิตใจของมนุษย์งั้นสินะ ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะไม่ตาย และมันจะเป็นการดีที่สุด ที่พวกเราจะไม่ฆ่าพวกเขา เพราะแม้แต่วิญญาณของผู้อ่อนแอที่สุดนั้นก็สามารถผลิตพลังเวทได้มากมาย หากพวกเราดูดซับมันมาซ้ำไปซ้ำมา มังกรซอมบี้ที่มีหน้าที่ขับไล่พวกนักผจญภัยให้ไปยังโซนปลอดภัย คุณจะยังปลอดภัยตราบเท่าที่คุณไม่เข้าไปลึกมากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่พวกนักผจญภัยคิด ต่อให้พ่ายแพ้ยังไงก็ไม่มีทางตาย ศัตรูก็มีแต่พวกอ่อนแอ ถึงแม้บางครั้งจะมีพวกงี่เง่าแพ้บ้างก็เถอะ ของแค่นี้ฉันน่าจะเอาอยู่ เมื่อคราหนึ่งพวกเขาจะถูกชักจูงจิตใจด้วยความคิดนั้น พวกเขาจะกลับมาที่นี่อีกครั้งเรื่อยๆ และเรื่อยๆ เพื่อส่งมอบพลังเวทให้กับพวกเรา ยิ่งมีคนมาที่นี่มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น และนี่คือผลลัพธ์ของพวกเราที่ดูดซับพลังเวทจากสองคนเมื่อครู่นี้ นี่มัน ในตอนนี้อาจจะยังให้ผลลัพธ์ซึ่งไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่นันเจียนนี่เป็นที่รู้จักในหมู่มนุษย์แล้วแล้วก็ เราจะได้เห็นผลลัพธ์ที่แท้จริง ทั้งหมดนี่ต้องขอขอบคุณเธอจากใจ การจะเรียกใช้งานกับดักและอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนั้นสิ้นเปลืองพลังเวทมากๆถึงขั้นที่เราคงไม่สามารถได้กำไรสักนิด หากไม่ได้รับข้อมูลปรับปรุงจากเธอเลยล่ะ ผมคิดว่าพวกศัตรูจะใช้พลัง และจำนวนเขาว่าซะอีกเหมือนว่าผมจะเข้าใจผิดไป กองทัพของเหล่ามนุษย์นั้นในตอนนี้กำลังมุ่งเป้าไปที่จอมมารตนอื่น พวกเขาไม่มีทางที่จะมีกำลังพลทหารเหลือเพราะที่จะส่งมาโจมตีพวกเรา และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ จะปล่อยให้คาน่ารู้ว่า มนุษยชาติกำลังอยู่ในสถานการณ์อ่อนแอไม่ได้ โอ้พวกเจ้าคิดล่วงหน้าไปไกลถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ไม่เคยมีอะไรให้ผิดหวังจากท่านเซซิเลียจริงๆ ใช่แล้วล่ะ มะไม่เดี๋ยวก่อนข้ายังมีคำถามอยู่ ตรงจุดที่เจ้ามอนสเตอร์ที่อ่อนแอที่สุดที่ใช้เวทเสน่ห์นั่น และมันไม่มีทางที่จะมอบพลังเวทให้แก่กันได้นี่นาพวกเจ้าใช้วิธีมารบัดซบอะไรกันเอาตามตรงเลยก็คือพวกเราบอกไม่ได้นั่นคือความลับทางการค้า ความลับทางการค้า ข้าว่าพวกเจ้าคงใช้ไอเทมที่มีค่าที่สุดในคลังสมบัติของปราสาทแห่งนี้ไปสินะ โดยที่ไม่ได้ระบุในรายงานนี้ นี่มันบัดซบสิ้นดี ล่า หรือว่าเธอนั้นสงสัยในตัวฉัน แต่ก็เถอะฉันขอรับรองว่าฉันไม่ได้ให้การสนับสนุนโดยตรง หรือการสนับสนุนใดๆจากทางปราสาทแน่นอน ใช่ไหมคาน่าคุงใช่แล้ว ขอเวลาให้ผมได้อธิบาย แมวปีศาจเหล่านี้สามารถอัญเชิญได้ทั่วไปแต่ว่าหากนำมาเปรียบเทียบกับมอนสเตอร์ตัวอื่นแล้วพวกมันนั้นมีความสามารถด้านการต่อสู้ต่ำที่สุด คะแนนด้านการต่อสู้ของพวกมันนั้นพอๆกับสัตว์เลี้ยงทั่วไป และพวกมันนั้นมักจะถูกใช้เป็นเสบียงฉุกเฉินหรือถูกทดลองไม่ก็ถูกทดสอบพลัง ชีวิตของพวกมันนั้นนับได้ว่าแทบจะไม่มีค่าเลย ทว่าแมวเหล่านี้นั้นมีพลังแฝงที่ซ่อนไว้อยู่ ผมมั่นใจว่าคุณเซคิบัสก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีเพราะนี่คือพลังพิเศษของเธอ ความต้องการของเวทเสน่ห์นั่นคืออะไรมันคือ เวทเสน่ห์งั้นเหรอคำตอบก็คือยิ่งสวยเท่าไหร่ยิ่งยั่วยวนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสสำเร็จมากเท่านั้น อ่าขอบคุณสำหรับคำตอบครับแต่ว่าเสน่ห์นั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความต้องการทางเพศ อย่างน้อยคำนี้ก็น่าจะใช้ได้กับพวกมนุษย์ ฉันรู้ว่าเวทเสน่ห์จากแมวของเธอนั้นได้ผลดีกับมนุษย์ แต่ฉันก็สงสัยเช่นกันว่าทำไมแมวเหล่านี้ถึงสามารถใช้งานเวทเสน่ห์ได้ ไปจีบกันที่อื่นสิโว้ยโอ้โอ้เกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมให้สิ่งนี้กับแมวพวกนั้นน่ะ อัญเชิญสคิวบัส ขอบใจที่เรียกใช้บริการนะจ๊ะ หา อีดนี่มัน โอ้ใจเย็นๆ นั่นผู้ชาย นั่นตัวผู้ เอีย ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่แล้วอึกบางอย่างมันกำลังลุกขึ้น แกทำอะไรลงไป พลังนี้หรือว่าจะเป็น แอบ อ่า ขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงหลังๆมันเนี่ย เป็นหาเหวอะไรไม่รู้ เสียงแม่งแหบชิบหาย เพราะแบบ น่าจะ ห่างแบบไม่ได้พากย์นานแล้วคราวนี้แม่งก็แบบไม่ชินมั้ง มันก็เลยแหบ ปรับเสียงไม่ได้อะไรไม่ค่อยถูกก็ ขอโทษนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้อาจจะลงคลิปแบบถี่หน่อย เพราะว่ามีเวลากลับมาทำแล้ว แบบเลิกเรียนก็ กลับเลยกลับบ้านเลยไม่อยู่เล่นบาสเล่นอะไรแล้ว ก็ แต่ว่า ศุกร์เสาร์น่าจะได้ลงคลิปอยู่ แต่ว่าวันอาทิตย์น่าจะไม่ได้ลงเพราะว่าผมได้ไปแบบ อ่าอะไรนะ ไปทัศนศึกษามั้ง เอ้ย ไม่ดิ ไปวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ หยุดน่าจะได้ลงอยู่มั้ง แต่ว่าถ้าคุณภาพเสียงอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยดีก็ขอโทษด้วยนะครับ ทนฟังไปหน่อยผมไม่ได้ใช้ไมค์นะผมแบบ เอ่อนั่นแหละไม่ได้ใช้ไมค์ก็ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ถ้าดูถึงตอนนี้ก็ได้ดูจบคลิปแล้วแหละ ถ้างั้นไปก่อนนะครับ มาบอกแค่นี้แหละ เออ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำแบบ เรื่องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ บอกได้ครับ เพราะว่าเรื่องนี้ แค่ถึงตอนล่าสุดที่คนแปลเขาแปลแล้ว ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกได้นะครับ ใต้เม้นต์ อันนี้ไปจริงๆละ บาย ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ